ขอบคุณค่ะ พอดีนั่งอยู่นะคะ เนี่ยก็ได้ เห็นแสงสีน้ำเงินนะคะสาดลงมา แล้วก็ตอนนี้นั่งหลับตาไม่ได้ปฏิบัตินะคะ ก็เห็นประตูโพทอนเปิดเป็นวงสีขาวแล้วเห็นที่บ้านแล้วเห็นเด็กเล่นกันเยอะแยะ เห็นเป็น ลักษณะคล้ายฝรั่งนะคะ หัวขาวๆนะคะ วิ่งเล่นแล้วก็เป็นพ่อเป็นหมาม้าป่าป๊านะคะเรียกกวักมือเรียกนะคะ ก็สาแล้วก็โบกมือเห็นนั่งอยู่เงี้ยนะคะ ก็โบกมือบายบายว่ายังไม่ไป เดี๋ยวจะค่อยจะไปหาเงี้ยค่ะ มันเป็นเงี้ยค่ะ แค่นี้ค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่นะคะก็สาดแสงมาเรื่อยๆ เห็นความสว่างข้างบนหมดเลยค่ะ เห็นความสว่างแล้วข้างบนก็วิ่งเล่นกันอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนั้นนะตกคลาสควอนตัมก็เลยปฏิบัติหลังจากที่เราปฏิบัติปกติแล้วนะคะ ก็เคลียร์คีร่างกายตัวเองปฏิบัติก็มันมีความสว่างไสวมากเลยงดงามมากเป็นประกายเพชรนะคะ เราอยู่บนอวกาศ ไร้ร่องรอยก็ไม่มีลมหายใจลอยขอบเขตแล้วก็ปรากฏเป็นเห็นองค์จันทรานะคะ ลอยขึ้นมาสว่างไสวงดงามมากเลยลอย มาคู่กันนะคะ องค์จันทราก็ทักบอกว่า เราไม่ได้เจอกันมานานเลยนะ เราเป็นสัญญาณแห่งวันสำคัญของตถาคต เป็นวันที่เรามีความสว่างไสวเต็มดวง เราดีใจกับท่านด้วยนะ พลังแสงสว่างของท่านสว่างไสวเหลือเกิน เรายินดีด้วยขอให้ท่านเป็นผู้นำแห่งแสงของโลกและจักรวาลค่ะ ก็เลยบอกท่านว่าขอบคุณค่ะ คุยกับองค์จันทรานะคะค่ะวันที่ วันวิสาขานะคะ ประมาณสักเกือบ3 ทุ่มอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ